4 3 2 1
แสบตา
กูมองไม่เห็น
กูมองไม่เห็นเลย
โอเค ตอนนี้เราถึงที่เซ็นทรัลบีชแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องที่ธนาคารแล้วก็ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันด้วย เราจะกินอะไรดีฮะ ให้มันสมฐาหน่อย
กินส้มตำปลาร้า แต่ว่าจะกินส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า ถึงนาอบต <laughs> ตอนนี้เราอยู่ห้างที่เกือบจะใหญ่ที่สุด
เซ็นทรัลพัทยาบีช
บีช
เอาแหนมนะจ๊ะ
เอาแหนมเนือง
เอาแหนมเนือง
ตำลาวสูตรแม่น้อย ผัดหมี่เอาผัดหมี่ครับ กินเสร็จแล้วรู้สึกยังไหล
เผ็ด
<laughs> แล้วก็คือแบบ ปาก
ปากเปิดเลยเลย
ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งน้ำกัน
ว้าวทำไม
ได้3แก้วนะ ถ้าไม่กิน เอา
มีกาแฟไหมคะ
ก็คือแบบเดินห้างแล้วแบบกินกับข้าวแล้วก็กินน้ำหอมแบบตีกันแบบเยอะมากเลย ต้องดมยาดมแป๊บ <laughs> ใหญ่เกิน โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาสู่เทศกาลว่าวนานาชาตินะครับ ที่หน้าฟอนต์บีช
<laughs>
โอเค
จนแสบตา
ตอนนี้ก็คือทาครีมกันแดดแล้วไม่กลัวอะไรแล้ว หรอ
แต่กูยังไม่ทาน
หรอ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวกันนะครับ ผมว่ามีรูปอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหาด พัทยา ไปดูกัน
Vietnam War. I'm a grandpa.
อ๋อ grandpa
74 years old. That's an old man.
Look young.
<laughs>
You look young.
But in my heart, 25.
<laughs>
<laughs> But the body says. <laughs>
No, no.
Okay, nice meeting you.
<laughs> Nice to meet you. Okay. Say hi to Thai fan.
Hi.
Hi. ใช่ไหม เมื่อกี้ก็คือแบบมีฝรั่งเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยแต่ว่า
เป็นคนที่มึงชนแกนั่นแหละตอนที่มึง
<laughs> เหยียนเฟินเหรอ
เออมึงเดินชนแกอยู่
กูถ่ายวิดีโอแล้วกูไปชนเขา
แล้วแกไม่ขยับเลยนะมึง
Actually we can speak English. 其实我们会讲英语 <laughs> เป็น英语ที่แปลมาจากภาษาจีนในหัวอีกทีหนึ่งอะ
一点点
แต่เมื่อกี้คือเขาพูดว่าอะไรบ้างวะกูก็ฟังไม่รู้เรื่องมัน
แกบอกว่าแกมาจากชิคาโก
อะไรกูได้ยินแต่เวียดนามแล้วนางก็บอกว่านางเป็นปู่
แล้วแกก็บอกว่า
นางเป็น grandpa
19 7 year แกไปเคยไปเวียดนามมานานมากแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออ
หรอสรุปแปลผิด
นั่นแหละแล้วแกก็บอกว่าตอนนี้แกเป็นคุณตาแล้วเออแกเป็นคุณตาแล้วอะไรเงี้ย
ลุมสาบลุมสาบนางเลยา เออ
เสร็จแล้วก็
โหลมแรงมากเลยครับทุกคน
เสร็จแล้วแกก็บอกว่าแกอายุเท่าไหร่นะ70เท่าไหร่นะ
เออ แต่ว่าใจแกยังแบบ
เออ ยังนะ
12
เออ นั่นแหละ
<laughs> งงมาก โอเค เดี๋ยวเราจะกลับ
แล้วไปขอถ่ายรูปพวกมึงให้กูเป็นคนถ่ายให้จ้ะ <laughs> คือ
I will send to my friend in Chicago แต่ไม่ AirDrop ให้กูนะ
เออ
<laughs> สรุปเอากูไปขายหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันนะครับ เดี๋ยวจะไปพักก่อน ใช่ มันร้อนมาก เราอาจจะไปว่ายน้ำกัน โอเค ไปชาร์จแบตก่อน ตอนนี้5 โมงเย็นละ ตื่นละ หลังจากกลับมาจากโรงแรมฮิลตัน
ไหนก่อน
เซ็นทรัล เราจะลงไป swimming
ค่ะ
游泳วันนี้เปลี่ยนกี่ชุดแล้วครับ
อ้าวชุดที่สาม
<laughs> อุ้ยเคล็ดลับนางฟ้า ใช้นี่เหรอ
อย่า
กูต้องเอานี้ไปตัวด้วยใช่ไหม กูต้องมีแล้วบ้างแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้แบบศีรษะเถิกไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราลงไปว่ายน้ำกันนะครับทุกคน ก็คือลงมาว่ายน้ำเพื่อรอ
รอไก่
เอาไก่ <laughs> ไก่ KFC ด้วยนะ
ที่โรงแรมเขาทำแบบนี้
โอเค เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปกินไก่กันนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไป Walking Street แล้วก็จะไปดูปิงปองโช
เราไม่ได้จะไปดูนะคะเราจะไปทำงาน
ไปดูปิงปองโชว์กันนะครับทุกคน ได้เวลาแล้วที่เราจะออกไป Walking Street ก็เป็นไดโนเสาร์เนี่ยเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรพูดก็คือยิ้มไว้ก่อน เป็นช่องอารมณ์ดี หัวดีมาก
เราเป็นคนหัวดีค่ะ
หัวดีที่ไม่ได้หมายถึง อุ้ย
อุ๊ยไม่มีใครเข้าใจนอกจากคนอีสานเท่านั้นค่ะเรากำลังเดินไป
เรามีร้านเหล้าใกล้ๆเราด้วยเหรอ
Walking Street เดินไหน อันนี้เป็นร้านเหล้าเหรอ ดูสิเขาไม่ได้เป็นร้านเหล้าเขาเป็นบ้านดนตรี
บ้านเลขที่9 9 9 ในตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
บ้านหนองใสตำบลหนอง
ขอจูงมืออันสูงเกียรติของท่าน เชิญพบและสัมผัส ประสบการณ์ผลงานเพลงด้านหน้าเวทีได้ณโอกาสนี้
ไปแล้วไปเรื่อย
เชิญครับ <laughs>
ไปเรื่อยเลย
มึงตรงตามธีมมากเลย ที่เนี่ย ย่านโคมแดง
แรงมาก
หงเติงชื่อของแท้ หงตงหงตง
คงตั้งชื่อ
หงเติงชื่อ แปลว่า
พรมแดงไง
ย่านโคมแดง
ก็มีพรมแดงอยู่ข้างหน้าจะได้ดูง่ายๆ
ใช่ ใช่ ใครที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนก็มาได้นะครับ ที่ หงเติงชีไม่บอกนะครับว่าเขาไม่
ไม่บอก อ่านเองเมื่อกี้
ได้เป็นโฆษณา ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรา
เขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราโฆษณาให้ก็ได้
<laughs> ปกติเขาก็ต้องดังอยู่แล้ว ไม่ต้องการเราด้วยซ้ำ โอ้โอ ซื้อชุดไหม
ใส่ไม่ได้จ้ะ
<laughs> เพราะว่าเป็นชุดไซส์หมา
ขอร้องเถอะ
เป็นชุดหมาของจริง
ใส่
อันนี้เป็น
ลองมา
คาซาดีเคบับ เคบับนี่ของอะไรอะ Turkey เหรอ อิสตันบูล นี่ไง
มีพลังด้วย
โอ้ฮัลโหล ฮัลโหล welcome welcome อุ้ย มีเรื่องเล่าไหม ถ้าเดินมาถึง Walking Street แล้ว
ไม่มี
มี เราเคยโดนตำรวจจับ
แต่ไม่ใช่
เพราะ
ใช่ที่นี่ปะวะ
ว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกตรงนั้น
เออ
มุมนั้นเลย
มันเอารถเราไป แล้ว
อ่ะเล่าสิวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ กูจำไม่ได้เพราะว่าเราโดนจับบ่อยมาก
<laughs> เสียครั้งหนึ่ง400 บาทนะครับ
เราโดนจับบ่อยแล้วก็
ที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก
มันก็มีครั้งที่เรารอดบ้างไม่รอด
ครั้งที่เรารอดก็คือว่าเขา
เราใส่ชุดนักศึกษาป่ะตอนนั้น
ใช่แล้วมึงก็รู้จักทางลัดด้วย
เออ แล้วก็
รู้จักทางลัดแล้วก็บางทีก็คือแบบเดินลงให้เพื่อนแบบ
ขอ
ที่ซ้อนท้ายอ่ะ ลงเดินก่อนที่จะแบบถึงจุดทางโค้งตรงนี้เดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดูนะ เนี่ย จุดนี้ จุดโค้งก่อนที่จะเข้า Walking Street นะก็คือมันจะมีตำรวจดักอยู่แล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบ คือจังเอาวิ่งมาตรงเอาป่าหนาทองสิแหมเออ
เออเหมือนรู้ว่าปลามันออกมาจากท่อนี้นะ
ใช่ แล้วคราวนี้ก็คือว่า ต่างชาติโดนเท่าไหร่800แล้วประเด็นคือยึดรถเราไปเลย ก็คือยึดรถเราไว้ แล้วก็ให้เรานั่งรถสองแถวเนาะ
ไปเอาที่สถานีตำรวจ
แล้วที่สถานีตำรวจแล้วก็ไปชำระเงินตรงซอย9
เยี่ยม
ก็คือแบบ
ต้องไปชำระเงินก่อนนะถึงจะไปเอารถได้อะ
แล้วตอนนั้น แล้วคือด้วยความที่เป็นแค่นักศึกษา400 บาทแม่งโคตรเยอะเลยนะ
เยอะสิตอนที่ฝึกงานเราไม่มีเงินเดือนนะมึง
ใช่ ต่อให้มีเงินเดือนเงินเดือนก็ยังไม่พอใช้ ตอนนั้นฝึกงานได้แค่เดือนละ 3,000
มันได้เป็นแค่เบี้ยขยันนะเออไม่ใช่ได้เป็นแค่ค่าขนมอะได้เป็นเบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือวันละ100 บาท ไอติมตุรกี ถึงช่วงในการต่อรองราคากันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราเดินมาถึงโซนหน้าหาดพัทยาแล้วนะครับ
เขาไม่ต้องมองคอมเมนต์กูก็ได้นะกูไม่ได้จะมาแย่งลูกค้า
หนูไม่ได้มาขายค่ะ
หนูมาให้ฟรี
<laughs> ตอนนี้ก็แบบเริ่มเปิดตลาดกันแล้วนะครับทุกคน โอ้ตรงนี้น่าโกรมากนะฮะ
โอ้
ก็คือเหมาะแก่การยืนแล้วก็เขาเรียกอะไรเหมือนว่าเป็นจุดขายนะครับผมที่ดี
เหมือนดวงอีเกิลอ่ะ มันจะออร่าเลยแหละมันก็
ใช่ ก็คือลูกค้าก็จะสามารถมองเห็นตัว product ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ตัวโปร ตัวกูนี่แหละ
<laughs> มาดูกันนะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าวันนี้ยิมจะฟันเงินได้เท่าไหร่ <laughs>
มึง ดีนะคะที่คลิปนี้มันไม่สามารถบูต VPN มาดูได้
<laughs> ไม่ ที่บอกว่าฟันราคานี่ไม่ได้หมายถึงว่าไป service เขานะ
เออ
ขโมยเงินเขา
อ๋อรูดจ้ะ
<laughs> รูด
อ๋อภาษา
ถ้าพูดป่ะ
ต่างชาติก็จะ150อาจจะ250ก็ได้
คออีสานเนี่ย
ร้อยยี่สิบกับ
อู้
100 150 บาท
บีบแต่ละ อ่ะอยู่นี่กันครับ สรุปแล้วเราจะไปไหน สรุปแล้วเราจะไปไหน
เดินไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ
เรากลับมาหน้า เซนบีชอีกครั้งอะ มันขายอะไร
อ๋อนี่ไงมา
มีที่นั่งเหรอ ลงไปดูเหรอ
ไม่ลง
ก็ได้อยู่นะ
ได้ อยู่ ได้ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้รูดมาได้3,000
ก็คือเข้าห้างเหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs>
เกิดมา
มึงชอบตรงนี้ไหม
ชอบมึงดูกูเหงื่อออก
ชอบอ่ะ แล้วไหม <laughs>
ฮะ
You should just let me freak you. I say you should just. You told me that you wasn't a freak, remember that? Now I don't believe you.
But
Cause the way you got me feeling right now, every day, girl, I wanna see you.